จำนวนเฉพาะหมายถึงจำนวนที่มีตัวประกอบเพียง2ตัวคือ 1 กับตัวของมันเอง ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน ทีนี้มาสู่การทำแบบฝึกหัดนะคะ เพื่อที่จะให้เราเข้าใจความหมายของคำว่าจำนวนเฉพาะ เหมือนที่เราทราบความหมายไปแล้วนะคะ ข้อ1นะคะถามว่า 17 เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่เพราะเหตุใด เมื่อสักครู่เราทราบดีแล้วนิยามมันบอกว่า ถ้าจำนวนไหนนะคะที่มีตัวประกอบเพียง2ตัวคือ1และตัวมันเองใช่ไหมคะจะเป็นจำนวนเฉพาะ 17 นะคะ เป็นนะคะเพราะว่า มีตัวประกอบ เพียง2ตัว คือ ขออภัยค่ะคือทำไมมีไม่อีก 1และ17ซึ่ง17ก็คือตัวมันเองใช่ไหมคะตัวประกอบอื่นของ17ไม่มีเลยนอกจาก1และ17คือตัวมันเองเพราะฉะนั้นลักษณะของตัวประกอบก็คือจะเป็นลักษณะเหมือนตัวเลข17นี้นะคะ ข้อ2 21เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่นะคะ ถามว่า21เป็นหรือเปล่าเราจะต้องมาคิดว่าตัวประกอบของ21จะมีแค่1และตัวมันเองหรือไม่ นะคะปรากฏว่า21มีตัวประกอบ ที่ไม่ใช่แค่1และ21ใช่ไหมคะ ถามว่า3 3ก็เป็นตัวประกอบของ21ใช่ไหมคะเพราะ3หาร21หาร3ลงตัวใช่ไหมคะ7 7ก็เป็นนะคะแล้วก็ยัง1 3 7จะมี3และ7ด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตัวประกอบของ21ไม่ได้มีแค่2ตัวเหมือนในข้อ1ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบว่า ไม่เป็น เพราะ มี ตัว ประกอบ คุณครูลบตรงนี้ออกนะคะ มากกว่า 2 ตัว นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะนักเรียนในการตอบนะคะในข้อไหนที่เป็นตัวประกอบเราจะใช้เหตุผลการตอบเพราะเหมือนกับข้อ1นะคะ เพราะมีตัวประกอบเพียง2ตัวคือ1และตัวมันเองก็คือตัวจำนวนนั้นนะคะ ถ้าเช่น21ที่ไม่เป็นตัวประกอบ ขออภัยค่ะที่ไม่เป็นจำนวนเฉพาะเราก็จะตอบว่ามีตัวประกอบมากกว่า2ตัวนะคะ ข้อ3ค่ะ37นักเรียนว่าเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่คะ ปรากฏว่า เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขความหมายของคำว่าเพราะ ก็จะเหมือนกับข้อ1นะคะ มี ตัวประกอบ เพียง2ตัว คือ1และตัวมันเองคืออะไรคะ37แบบนี้นะคะ ข้อ4ข้อ4เป็นหรือไม่คะ43เป็นหรือไม่43เป็นนะคะเป็น เพราะ คุณครูขออนุญาตเขียนแบบนี้เพื่อความรวดเร็วนะคะ มีตัวประกอบเพียง2ตัวคือ43ก็จะมีแค่1และตัวมันเองก็คืออะไรคะ43นะคะ51เป็นไหมคะ51 51 51ไม่เป็นนะคะ ถ้า51ไม่เป็นแสดงว่า51มีตัวประกอบเป็นยังไงคะ มีตัวประกอบ มากกว่า2ตัวใช่ไหมคะ อ้าวเช่นอะไรที่คุณครูนึกออกนะคะเช่น51นะคะ หาร3ลงตัวหรือเปล่า3 1เป็น3ลบลงมาเหลือ2ชัก1ได้21 3 7 21จริงๆด้วยนะคะ51มี3เป็นตัวประกอบด้วยเหมือนกันมันไม่ได้มีแค่1กับ51ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถึงไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ ข้อ6นะคะนักเรียนไปสู่ข้อ6ของเรา ข้อ6เป็นหรือเปล่า65เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ65ก็ไม่เป็นนะคะนักเรียนจะนึกออกนะคะนึก ง่ายด้วยสูตรคูณแม่5ใช่ไหมคะคุณครูจะนึกออกเสมอสูตรคูณแม่5เราก็จะมีลงท้ายด้วย5ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น65มันไม่ได้มีเฉพาะ1กับตัวมันเองมันก็จึงไม่ เป็นนะคะไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เหตุผลจะเหมือนกันเลยกับข้อข้างบนข้อ51เรา มีตัวประกอบ มากกว่า 2 ตัว โอเคนะคะ ข้อ 7 และข้อ 8 คุณครูจะฝากนักเรียนไปเขียนเหตุผล เอง นักเรียนให้เหตุผลได้แล้ว นักเรียนทราบเหมือนที่คุณครูพาทำใน 6 ข้อที่ผ่านมา 87 เป็นหรือเปล่า ข้อ 7 87 เป็นไหมคะ ไม่เป็นนะคะ ไม่เป็น เพราะ ในข้อนี้ถ้าไม่เป็นเราก็จะบอกว่ามีตัวประกอบมากกว่า 2 ตัวนะคะ 131 เป็นหรือเปล่า คำตอบคือ เป็นนะคะ เป็นนะคะ เพราะ 131 มีตัวประกอบเพียง 2 ตัวคือ 1 และตัวมันเองก็คือ 131 เป็นต้นนะคะ อันนี้คือ ที่มาความหมายที่เราทราบความหมายมาแล้วนะคะ เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดว่าข้อไหนเป็นไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เพราะฉะนั้นใน 8 ข้อนี้ จะทำให้เราเข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับตารางนี้นะคะ จะทำให้นักเรียนเห็นได้อย่างชัดเจนถึงจำนวนเฉพาะนะคะ ในแต่ละข้อ 10 ข้อนี้นะคะ คุณครูมีตัวประกอบทั้งหมดของแต่ละจำนวนให้หมดแล้วนะคะ นักเรียน เปรียบเทียบหรือตอบ ว่า จำนวนใดเป็นจำนวนเฉพาะได้เลย โดยเราจะดูว่าจำนวนนั้นมีตัวประกอบเพียง 2 ตัวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณครู เห็นเลยข้อไหนที่มีตัวประกอบเกิน 2 ตัวหรือมีแค่ 1 ตัว หรือมากกว่า 2 ตัวคือไม่เป็นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อ 1 8 มีตัวประกอบทั้งหมด 4 ตัวก็ไม่เป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหมคะ 12 มีตัวประกอบทั้งหมดที่เขาให้มาทั้งหมด 6 ตัว เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นใช่ไหมคะ 13 มีตัวประกอบ 2 ตัวเข้าเงื่อนไขของตัวประกอบแล้ว และมีแค่ 1 มันก็มี 1 เหมือนกันใช่ไหมคะ และตัวมันเอง 13 ก็คือตัวมันเองก็คือ 13 เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหมคะ 19 ก็มีแค่ 1 กับตัวมันเองคือ 19 แล้วก็มีเพียง 2 ตัวนะคะ เข้าเงื่อนไขของจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นเป็นนะคะ 20 ในข้อ 5 ไม่เป็นใช่ไหมคะ 6 ก็มีแค่ 1 กับตัวมันเองคือ 23 ใช่ไหมคะ ข้อ 6 นะคะ เป็นนะคะ ข้อ 7 34 มีเกิน ไม่ได้มีแค่ 2 ตัว มีตั้ง 4 ตัว เพราะฉะนั้นไม่เป็นนะคะ ถ้าเราเห็นว่าเงื่อนไขแรกไม่เข้ากติกาของการเป็นจำนวนเฉพาะ เราสามารถติ๊กไม่เป็นได้เลยนะคะ ข้อ 8 47 เป็นใช่ไหมคะ มี 2 ตัว ตัวประกอบมี 2 ตัว แล้วก็มีแค่ 1 กับตัวมันเองคือ 47 นะคะ ข้อ 9 ไม่เป็นมันมี 3 ตัวใช่ไหมคะ ข้อ 10 เป็นเพราะมันมีแค่ 1 และตัวมันเอง อันนี้ก็จะง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเขามีตัวประกอบให้เราแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะเช็คอยู่ข้อ 1 มีตัวประกอบเพียง 2 จำนวนใช่ไหมคะ สิ่งที่ 2 ในการเช็คของเราคือมีแค่ 1 และตัวมันเองนะคะจำนวนเหล่านั้นจะเรียกว่าจำนวนเฉพาะ
ตัวประกอบเฉพาะหมายถึง ตัวประกอบของจำนวนนับใดที่เป็นจำนวนเฉพาะ
ค่ะมาสู่เรื่องของตัวประกอบเฉพาะนะคะ ในการทำแบบฝึกหัดเพื่อเพิ่มความเข้าใจของเรานะคะสำหรับคำว่าตัวประกอบเฉพาะนะคะคุณครูจะใช้แบบฝึกหัดนี้ในการเพิ่มเติมความเข้าใจของนักเรียนนะคะ นักเรียนสังเกตที่ข้อ1นะคะ ตัวประกอบของ 18 มีทั้งหมด 6 ตัวคือจำนวนที่คุณครูหามาให้แล้วนะคะว่า 18 มีตัวประกอบทั้งหมด 6 ตัวนะคะ คือ 1 2 3 6 9 และ 18 นะคะ ในบรรทัดถัดมาเขาถามว่าขออภัยจำตัวประกอบนะคะ ตัวประกอบเฉพาะที่เราเรียนวันนี้นะคะ ตัวประกอบเฉพาะของ 18 มีตัวอะไรบ้าง เราทราบความหมายของตัวประกอบเฉพาะไปแล้วว่า คือตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหมคะ ตัวประกอบเฉยๆกับคำว่าตัวประกอบเฉพาะมันคนละอันนะคะ คุณครูฝากนักเรียนด้วยบางคนจะเอาคำว่าตัวประกอบกับคำว่าตัวประกอบเฉพาะไม่ได้ใส่ใจตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องเข้าใจคำว่าตัวประกอบเฉพาะคือตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะ เรามาเช็คเลยนะคะว่า 18 มีกี่ตัว คุณครูไกด์ไลน์ไว้แล้วว่ามี 2 ตัวใช่ไหมคะ เราไปดูที่ตัวประกอบข้อข้างบน 6 ตัวของ 18 นะคะ 1 1 เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ 1 ไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ 1 มีตัวประกอบเพียง 1 ตัว 1 ตัวประกอบของมันนะคะ ก็คือ 1 มันไม่ได้มีตัวประกอบ 2 ตัวตามเงื่อนไขของจำนวนเฉพาะใช่ไหมคะ หลายคนจะสงสัยว่า 1 เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ คือไม่เป็นนะคะ 2 เป็นใช่ไหมคะ 3 เป็นจำนวนเฉพาะ 6 ไม่เป็น 9 ไม่เป็น และ 18 ก็ไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เพราะฉะนั้นตัวประกอบเฉพาะของ 18 มี 2 ตัวคือ 2 และ 3 นะคะ นี่คือคำว่าตัวประกอบเฉพาะนะคะอ้าวในข้อ 2 คุณครูก็หาไปให้แล้วนะคะ ตัวประกอบของ 41 มี 2 ตัวคือ 1 กับ 41 นะคะ ตัวประกอบเฉพาะของ 41 มีกี่ตัวนะคะ ในบรรทัดถัดมา 1 คุณครูบอกไปแล้วนะคะ ตัวประกอบเฉพาะนะคะ อย่าลืมคำว่าตัวประกอบเฉพาะ 1 ไม่ใช่จำนวนเฉพาะใช่ไหมคะ ตัดออกไปเลย เพราะฉะนั้นแต่ 41 เป็นจำนวนเฉพาะตัวประกอบเฉพาะของ 41 จึงมีแค่ 1 ตัวนะคะ คือ 41 ตัวเดียวนะคะ ข้อ 3 87 คุณครูหาตัวประกอบทั้งหมดมาให้แล้วตัวประกอบนะคะ มี 1 3 29 และ 87 นะคะ 1 ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ 3 ใช่นะคะ 29 กับ 87 ตัวไหนเอ่ย เพราะคุณครูไกด์ไลน์ไว้แล้วว่ามี 2 ตัวใช่ไหมคะ ตัวประกอบเฉพาะมีอยู่ 2 ตัว 29 กับ 87 อันไหนจะเป็นจำนวนเฉพาะเอ่ย คำตอบที่ถูกคืออันไหนคะ คือ 29 นะคะ 87 ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ เพราะฉะนั้นตัวประกอบเฉพาะได้แก่ 3 และ 29 นะคะ โอ้โห ข้อ 4 เยอะเลยนะคะ ตัวประกอบของ 210 มีทั้งหมด 16 ตัว คุณครูหามาให้หมดแล้ว ไกด์ไลน์ไว้ว่ามีอยู่ 4 ตัวที่เป็นตัวประกอบเฉพาะนะคะ มีอะไรบ้าง 1 ไม่ใช่ 2 ใช่ 3 ใช่ 5 ใช่ 6 ไม่ใช่นะคะ 7 14 10 14 15 21 ไม่ใช่นะลูก จึ๊บ 42 ก็ยังมี 6 ที่หาลงตัว 70 ก็ยังมี 10 อีกตัวหนึ่งมันไม่ใช่แค่ 1 กับตัวมันเองคือ 70 ใช่ไหมคะ 105 ก็ไม่ใช่ 210 ก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นตัวประกอบเฉพาะของ 210 ก็จะมี 2 3 5 และ 7 โอเค ไม่ยากใช่ไหมคะ ตัวอย่างที่คุณครูให้มาค่อนข้างจะชัดเจนในเรื่องความหมายของคำว่าตัวประกอบเฉพาะนะคะ